สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เฮาสิมาแกงเห็ดขอนค่ะ เห็ดขอนกินค่ะ ใส่หน่อหวายพี่น้องบักพริกสดๆกำลังเดือดค่ะ ผักหาซื้อผักหวานบ่ได้พี่น้อง หาซื้อผักหวานบ่ได้เอาผักอีตู้เอาค่ะ ใส่แต่ผักอีตู้กับหน่อหวายก็พอละค่ะ ใส่ปลาร้าบักพริกเฮาก็ตำตะไคร้เครื่องเฮาใส่ครบแล้วค่ะเดี๋ยวจะใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัวแล้วก็ปรุงค่ะ กำลังเดือดอายโดดๆอยู่ค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ค่ะ แกงเห็ดขอน สุกแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้เอาผักลงไปค่ะ ผักลงไปละแล้วเฮาก็ปรุงแล้วค่ะ เฮ้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฮ้อนๆนำกันค่ะ เห็ดขอน พี่น้องมาบัดนี้สดฮ้อนๆเลยค่ะ อากาศหนาวๆจั่งซี้ต้องสดฮ้อนๆบ่ต้องเป่า นี่ก็หน่อไว้ เอาก็เศร้าบัดนี้ หน่อหวายใส่เห็ดขอนค่ะ
โอ้ละแหละ
บ่ต้องเป่าว่าซั่น มันสิลวกปากบ่ค่ะ
สิลวกม่วงจะลวกปาก
<laughs> บ่เป่าก็ลวกปากแล้วติค่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวเขา ติบเขาไม่สองจิบติบ อันนี้ข้าวเหนียวเหนียวอีหลีพี่น้อง ข้าวเย็นค่ะ กินข้าวเย็นเบิดซอยกันก่อน ลวกปากอีหลี เหนียววะ สมชื่อว่าข้าวเหนียวอีหลีเด้พี่น้อง มันยังน่ะจำแปะแปะอยู่น่ะ
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงตำมะม่วงป้าพี่น้องมันจำน้ำเล้ากันนะว่าจำเดี๋ยวคุยรถค่ะ
บ่ลงคอ แซ่บ
สมดีขนาด มะม่วงป้าเจ้า เป่ากันลูกลิ้นแค่นั้นล่ะ หาซื้อผักหวานบ่ได้พี่น้อง ไปแห้งเจ้าเสาแล้วสบาย อิ่มละ กินก้อนได้เจ้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเป็นปั้นบ่ได้เด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เนาะ คันสิเอาไปตากก็เสียดายข้าว
ง้างขึ้นมาจากบนมันย้อยกิน
คันสิไปตากเสียดายข้าว
ง้างขึ้นมาจากก้น
บ่ได้เฮ็ดนาค่ะ ก็เลยเอามาอุ่นกินอีกรอบสอง มันก็เลยเหนียวหลาย สมชื่อว่าข้าวเหนียวนะ ปลาทูตัวนี้ก็ หัวให้แมวแล้ว หัวกับโตช่วงหนึ่งเอาให้แมวแล้ว กินบ่เบิดจักเทื่อ บีไว้ให้แต่แมวค่ะ ว่ามันแมวเจ้าของนะ มันมาขอกินก็ให้มันกินไปค่ะ ปลาทูแซ่บเด้อ มันดี นัวพร้อม ฮ้อน กินหมากหุ่งแล้วบ่ อิ่มละ น้อง ไอห่วยๆ บรรยากาศแบบนี้ ครึ้มๆ ต้องกินสดฮ้อนๆ ซุปหน่อหวายคือบ่กินเบิดซั่น
กินนะแม่สิ ถ้าแม่กินอะไรแนวกิน
แม่จ้ะ อันใดบำรุงกะหามากินเนอะ
แกงก็ใส่หน่อหวาย มาสุกอีก มันปิ้งปลา
บักหุ่งคือกินหน่อยค่ะ
ก็จะกินแค่นาอีก
กินเบิดบัดนากับปานไม่ตัว
บ่
เอาปิดไว้ น้ำเด้ นั่นละข้างหลัง เราห่มห่มห่ม แล้วหนาวหลาย ห่มห่มกับเสื้อแขนยาว คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง กินผัก